สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ Black Desert นะครับเอาละครับวันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ในส่วนของกิจกรรม ที่เราต้องช่วยเหลือพานีนะครับ เป็นกิจกรรมช่วยเหลือพานีเนี่ย อันเนี้ยผมบอกตรงๆนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็นวันนี้วันสุดท้าย หรืออาจจะเป็นมะรืนนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่ากิจกรรมมันหมดในวันที่ 17 มกรานะ กิจกรรมมันจะหมดในวันที่ 17 มกราทีนี้ไอ้เจ้ากิจกรรมเนี้ยนะครับ ที่มันจะหมดในวันที่ 17 มกราเนี่ย มันจะยังมีกิจกรรมที่ให้เราล็อกอินนะครับ ให้เราล็อกอินแบบเข้ามาเล่นนะครับ แล้วจะได้เจ้านี่นะ จะได้เจ้าหอยแสงตะวันสีทองเนี่ย จนถึงวันที่ 26 มกรานะครับ คือพานีเนี่ยจะให้หอยแสงสีตะวันตกดินเนี่ยนะครับ กับเราเนี่ย ต่อ quest 1เนี่ยคือ 7 ใช่ไหมเออ แต่ว่าไอตัว Y เนี่ยนะครับ ในตัว Y เนี่ยจะให้เราต่อครั้งที่เราล็อกอินนะครับ ที่เราล็อกอินเข้ามาเนี่ย จะได้อยู่ 2 ซึ่งถ้าถึงวันที่ 26 มกราเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะได้ถึง 30-40 นะครับ น่าจะได้กล่องอันเนี้ยถึง 30-40 นะ ฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถนะ ผมมองว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกรับไอ้นี่ได้เลยนะครับ นักเวทสกอปปี้แล้วก็กล่องชุดอาวุธได้เลยนะ คือเมื่อถึงวันนะครับ แล้วเราเก็บรวบรวมเนี่ยจะได้แน่นอนนะ ผมคิดว่าน่าจะได้แน่นอน แต่ถ้าคุณผู้ชมเลือกจะเอาชุด สมมุติจะเอาชุดนะ ไม่เอานักเวทสกอปปี้นะครับ เอานักเวทสกอปปี้ตัดไป คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเอาไปแลกเป็นผงวิญญาณโบราณ เป็นความทรงจำช่างนะครับ เป็นคำรามบาร์ก เป็นหินคอนนะ ซึ่ง1ชิ้นได้หินคอน3นะครับ 1ชิ้นได้หินคอน3ผมเชื่อว่ามันเยอะมากนะ มันเยอะอยู่ เอางี้เดี๋ยวผมทำ quest ตรงนี้เสร็จนะ แล้วเดี๋ยวจะมานับเวลาที่เหลือกันนะครับว่า เอ้ย ยังเหลืออีกเท่าไหร่นะ ยังเหลืออีกเท่าไหร่แล้วปริมาณมันจะอยู่เท่าไหร่ จะได้จัดสรรได้ถูกเนาะมันจะได้จัดสรรได้ถูก โอเค ยังไงก็ไปรับ quest กันก่อนนะครับผู้เนี่ยนะ วันนี้ ชุมชน พานีนะครับ ชุมชนพานีก็มี quest ให้เราทำอีกเช่นเคย คุณผู้ชมมาดูกันดีกว่าว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะให้ เราทำอะไรนะ ปึ๊บ มาทำตามคำสั่งเหมือนเดิมครับ ช่วยหาเนื้อแกะ 100 ชิ้น นะครับสำหรับอาหารให้เหล่ากิฟฟอนนะ กิฟฟอนจำเป็นต้องกินเนื้อนะครับ เนื้อแกะ 100 เนาะ คุณผู้ชม เนื้อแกะเนี่ยถ้าคิดไม่ออกนี่เขาพิกัดจุดให้แล้วนะครับ ว่าให้เราไปตรงนี้นะ ถ้าเราคิดไม่ออกว่าเราจะไปหาเนื้อแกะที่ไหน ก็ให้เดินทางไปที่ตรงนั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มี ที่แล่ไหม พยายามเอาที่แล่เนื้อนะครับ พยายามหาที่แล่เนื้อไปด้วยนะ 100 ชิ้นกับ 96 น่าจะพอนะ คิดว่า นะครับ ผมคิดว่าน่าจะพอกับ จำนวนมีดที่ผมมี ตัวนี้ไม่ได้ เอา นอนลามา งั้นเดี๋ยวผม มุ่งหน้าไปที่ภูเขาแกะแบบ วิ่งไปแล้วกันนะ เดี๋ยววิ่งไปแล้วกันนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไป หาเนื้อแกะ บนภูเขานะแบบไปหาเนื้อแกะบนภูเขายังไงก็รอรับชมได้เลยนะครับ เอาละครับ เรามาถึงกันที่ภูเขาแกะแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นมีดแล่เนื้อเวทมนต์ซะ นะครับ จากนั้นคุณผู้ชมก็เดินไปจุดที่มี น้อนแกะนะ เดี๋ยวก็ทำการแล่ครับ แนะนำให้เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงสาย life skill นะครับ จะทำให้ได้รับเนื้อที่มากขึ้นแล้วก็ ครบ 100 อย่างรวดเร็ว นะ ใช้เวทประเภท เรียกมาไม่ได้นะครับ แบบว่าล่อ monster มาอย่างเงี้ยครับ เขาจะไม่มานะ เมื่อกี้ลองเรียกแล้วไม่ยอมมานะครับ แต่มีตัวนี้มานะ ตัวนี้มาไว้ตัวนี้แปลก ลองใช้เรียก monster นะครับ ก็ น้องไม่มากัน เวลาใช้ skill คือเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม เราก็ แล่ง่ายๆนะเราก็แค่แล่ง่ายๆ ใช้ skill ที่เป็นกลุ่ม AOE ไปนะครับ อย่างน้อยก็ได้ชุดใหญ่นะ เราก็จะได้ชุดใหญ่ ปึ๊บ ทำการแล่แป๊บเดียวครับ นี่ดูเห็นไหมไม่นานครับ50 ชิ้นละ นะ50 ชิ้นละ ฮึบ โอเค อีกไม่นานครับ อีกไม่นาน เราก็ทำการแล่ไปเรื่อยๆ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่คุณสามารถมาฟาร์มเนื้อแกะได้นะครับ คือคุณสามารถมาฟาร์มได้เลย เนื้อแกะตรงนี้ แต่ มีแต่นะครับ แต่ต้องดูด้วยว่าณตอนนั้นมีนักผจญภัยท่านอื่นอยู่หรือเปล่า คือตรงนี้เป็นหนึ่งในจุดที่มีการกระทบกระทั่งกันเหมือนกันนะครับ มีการโยนวอลกัน มีการเปิดแดงตีกันในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าแย่ง เนื้อแกะกัน นะ ทรัพยากรมันมีไม่จำกัดก็จริง แต่จุดที่จะได้เนื้อมันมีจำกัด นะครับ ฉะนั้นก็จะเกิดการแย่ง เกิดการ คุมพื้นที่กันเนาะ บางคนเนี่ยค่ากำลังเยอะนะครับ ก็จะแล่นานนะ บางคนค่ากำลังไม่เยอะก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับในการแล่ จริงๆครบแล้วนะ อันนี้แล่เผื่อครับ <laughs> ไหนๆก็มาแล้ว นะ ไหนๆก็มาแล้ว ขอแล่เนื้อเก็บไว้หน่อยละกัน เอาไว้ทำอาหารนะครับ เนื้อแกะเอาไปทำอาหารได้นะครับ เป็นอาหารที่จะไปแปรสภาพเป็นอาหารสัตว์ ไปแปรสภาพเป็น เนื้อที่เราทำอาหารคอนอาหารชนิดอื่นๆนะครับ ได้หมดเลย ตอนนี้ก็มีคนมาทำ quest เพิ่มเนาะ โอเค เวลากลับนะครับ คุณลงตรงนี้ได้เลยนะ คุณลงตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องวิ่งอ้อมภูเขาเนาะ จากนั้นก็ตั้งเป้ามุ่งหน้าเข้ากับ มุ่งหน้ากลับเวเรียได้เลยนะ ไม่ยากนะครับ มุ่งเป็นเส้นตรงไปอย่างนี้ มุ่งเป็นเส้นตรงไปอย่างนี้ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวเราไปส่ง เนื้อแกะกันเลยดีกว่านะ ถึงเรียบร้อยนะครับกับฟูเนียนะ โอเค เราส่งเนื้อแกะไปเลย นี่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ น่าจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับกับ ฟูเนียนะ ชุมชนพานีพานีนะครับ น่าจะอันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ก็ไม่มี ต้องพูดว่าไม่มี quest น่าจะไม่มี quest ให้เราทำแล้ว แต่ทีนี้นะครับคุณผู้ชม ในส่วนของตัวนี้นะครับ กิจกรรม หอยแสงตะวันสีทองนะ ในส่วนของไอเทมตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมจะได้รับไปจนถึงวันที่ 26 นะ ในตัว Y นะครับ คุณจะได้รับไปจนถึงวันที่ 26 มกราคม คุณผู้ชมรับมาแล้วเนี่ย จะได้ทีละ 2 นะ ต่อ 1 ครั้งนะครับ 1 ครั้งเนี่ยจะได้ 2 เมื่อคุณผู้ชมรับมา มันก็จะไปรวมกับที่คุณมีอยู่นะครับ ไอ้เจ้าหอยแสงตะวันสีทองเนี่ย ผมได้ทำการคำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมจะได้ หอยแสงตะวันสีทองในวันที่ 26 แบบครบๆเลยนะครับ แบบคุณไม่พลาดในการล็อกอินเลย คุณล็อกอินทุกวัน คุณจะได้หอยแสงตะวันสีทองอยู่ที่ 70 ชิ้น นะครับ นับรวมคือ 70 ชิ้น ซึ่งถ้ามันเป็น 70 คุณผู้ชมสามารถที่จะแลกนาเวสกอปี้และกล่องอาวุธชุดระลึกความทรงจำได้ด้วย นะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่า คุณผู้ชมได้ของรางวัลที่เป็นของใหญ่ 2 ชิ้นแน่นอน นะ ได้นาเวสกอปี้และได้ชุดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องการว่ะ นะแบบไม่ต้องการอยากได้หินครอนนะครับ อยากได้หินครอน คุณผู้ชมได้ 70 ชิ้น ผมก็คำนวณให้แล้วนะว่าเฮ้ยเราจะได้หินคอนอยู่ที่ 210 ก้อน นะครับ เราจะได้หินคอนอยู่ที่ 210 ก้อน ฉะนั้นถ้าถามว่าระหว่างเลือกหินคอนกับเลือกอาวุธ ผมมองว่าเลือกกล่องอาวุธชุดดีกว่า นะครับ เลือกกล่องอาวุธชุด เลือกนักเวทสกอปี้ดีกว่า คุ้มค่ากว่านะ คุ้มค่ากว่า คุ้มค่ากว่าไอ้เจ้าผงวิญญาณโบราณ คุ้มค่ากว่ากระดาษหนังพลังเวท คุ้มค่ากว่าความทรงจำช่างนะครับ คุ้มค่ากว่าข้างบนหมดเลย แต่ถามว่าข้างบนเนี่ยเหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนที่ล็อกอินไม่ได้ทุกวัน ไอ้เจ้าหอยแสงตะวันสีทองได้ไม่ครบ 70 นึกออกไหมครับ มันได้ไม่ครบ 70 เพราะมีวันที่เราพลาดไปเราไม่ได้ล็อกอิน คุณผู้ชมเหลือเศษเท่าไหร่ก็ไปคำนวณแลกข้างบน ง่ายๆนะ เหลือเศษเท่าไหร่ก็ไปแลกข้างบน ถ้าคุณผู้ชมเหลือเยอะ แบบ มันจะเสียดายมากเลย ถ้ามันได้แบบขาดอีกแค่2อ่ะ ขาดอีกแค่2แล้วได้นาเวสกอปี้นะครับ นาเวสกอปี้ได้มาแล้วมันดีตรงที่ว่ามันเอาไปบวกกับ สัตว์เลี้ยงทุกประเภทได้นะครับ ไม่ว่าสัตว์เลี้ยงนั้นจะเป็นประเภทไหนก็ตามนะ สามารถนำไปบวกได้ ซึ่งมันให้ ข้อดี กับ สัตว์เลี้ยงของคุณ แต่ถ้าคุณมีสัตว์เลี้ยงครบแล้ว แล้วมันเป็นเลเวล 4 เป็นขั้น 4 นาเวสกอปี้ก็จะไม่มีค่านะครับ มันก็จะไม่มีค่าสำหรับคุณทันทีนะ เข้าใจใช่ไหม ฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะ ต้องพูดกันอย่างนี้เลยนะครับว่าขึ้นอยู่กับของคุณผู้ชมเองว่าคุณผู้ชมต้องการ อันไหน ต้องการอันไหน ต้องการแบบไหนนะครับ โอเค ยังไงก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่กดเข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย